สำหรับรุ่นฟิตอะของจอยใส่ฟิตอะค่ะฟิตอะก็คือเวลาใส่อะมันจะสบายหู
อืม
อ่าตรงเนี้ยปกติคือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็คือมันจะเจ็บหูอะอันเนี้ยคือไม่เจ็บใส่สบายแล้วอีกอย่างคือรุ่นฟิตมันกระชับใบหน้ามันช่วยทำให้หน้าดูเรียวขึ้นแล้วก็หายใจสะดวกและอีกอย่างเขาก็คือเขาจะช่วยป้องกันฝุ่น
อืม อืม อืม
พี เอ็ม ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็เชื้อโรคและแบคทีเรียอ่าแล้วเวลาไปเรียนคือเรามีความมั่นใจมากขึ้นนะ
อืมอืมส่วนของหญิงนะคะเป็นรุ่น
อืม
Quintet ค่ะป้องกันฝุ่นได้ดีมากเวลาไปเรียนนะคะก็จะนั่งรถเมล์ใช่ไหมคะฝุ่นละอองก็จะเยอะป้องกันได้ดีมากค่ะไม่ได้กลิ่นควันรถจากด้านนอกเลยค่ะแล้วก็ด้วยความที่ตัวเป็นโป่งๆแบบนี้ค่ะด้วยหญิงเป็นคนปากใหญ่ก็คือลิปจะไม่ติดแมสเลยค่ะซึ่งชอบมากๆเลยค่ะรุ่นนี้แนะนำค่ะ
สำหรับรุ่น Daily นะคะ สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยค่ะ เนื่องจากมีสีที่เป็นพื้นฐานนะคะ เป็นสีสุภาพ แต่ว่ามีกิมมิคตรงที่เป็นสายของหูนะคะ นอกจากจะไม่บาดหูแล้วนะคะ มีความเก๋ไก๋ มีความแฟชั่น สามารถใส่ได้กับชุดนิสิตทำให้ชุดนิสิตของเรานะคะ มีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นค่ะ
ส่วนอันนี้ที่ใส่อยู่นะคะเป็นรุ่น Square นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยถ้ามองภายนอกก็คือจะเป็นเหมือน หน้ากากสีดำทั่วๆไป แต่ว่า Breath Silver Square เนี่ยอันเนี้ยไม่ธรรมดาเลยค่ะ คือทั้งกันฝุ่น กันควัน กันมลภาวะ ไหนจะกันกลิ่นได้แถมยังกันน้ำได้ด้วยนะคะ คือเป็นหน้ากากสีดำธรรมดาที่ไม่ธรรมดาและยังเป็นแฟชั่นที่เหมาะกับหลายๆโอกาสได้ด้วยค่ะ